ก็เลยไม่อยู่ ก็เลยพาไปแจ้งความ
สวัสดีเจ้า พี่สาวสองพันคันจิโก และทีมงานฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นเจ้า วันนี้ขอนำเสนอเมนูที่ทุกคนรู้จักนะเจ้าหลายคนหันแล้วต้อง อืมหีบปากหีบคอนะเจ้าเนาะและนี่คือ ข้าวซอยน่องไก่นะเจ้า ซื้อมาจากร้านข้างบ้านเนี่ย แบบ อ่าตราตรึงตึงตราก็น้องว่าอย่างนี้ฮะหั่นแล้วต้องว้าวน่องไก่น่องใหญ่ๆถ้าเป็นน่องไก่นี่ถ้าขายในกาดน่องหนึ่งน่องนี้ปุ๊นะสิบกว่าบาทปุ๊นะเจ้าอันนี้คือน่องไก่ ข้าวซอยน่องไก่นะเจ้าอุ้ยพี่สาวสองพันว่าอยากจะจวนพี่จวนน้องจวนกูคู่กูคนเนาะอาจจะแปลงกินคนเดียวก็ได้จะไปกินที่ร้านจูร้านเปิ้นก็ได้ นี่คือข้าวซอยน่องไก่ที่พี่สาวกินแล้วอันนี้กินแล้วซื้อมาฝากเพื่อนตอนนี้เพื่อนกำลังจะกินมาเฮ้ยมันกินเตื้อขอถ่ายรูปก่อนนี่นะ <laughs> โอ้ยมันน่ากินมากอันนี้เส้นกรอบกรอบมากและที่สำคัญมีเลือด มีผักกาดดอง มีมะนาวนะเจ้าอันที่เปลือกที่หั่นนี่คือมะนาวเนอะเดี๋ยวกันเนอะ อ๋ออันนี้คือมะนาวเออเนี่ยก็เดี๋ยวเขาก็บีบมะนาวเนาะบีบมะนาวใส่พริกป่นใส่น้ำตาลกับผักกาดดองกับหอมแดงกินเส้นเหี่ยกำกินกรอบมันเหี่ยกำกินน่องไก่เหี่ยกำอุ้ยมันรสอะบอกได้เลยว่าข้าวซอยเจ้านี้รสชาตินี่นะพี่สาวสองพันซอกกินข้าวซอยใกล้บ้านมาเมินละมันหมี มันหามาได้มันได้ก็มาถูกใจแต่อันนี้ถูกใจกับอลังการเนี่ยอลังการน่องไก่น่องหลวงหลวงพอนะโหน่องเตะน่องว่าเนาะแล้วกับปลายปลายบปอเส้นก็นุ่มผักกาดดองก็ลำบะเหม็นโอ้นะมะนาวบีบเข้าไปปะเนาะส้มจำลำเนาะคนเมืองปะว่าส้มจำลำเติมน้ำตาลอย่าน้อยแต่พี่สาวมักพริกพอนะอืม ใส่เข้าไปอย่างน้ำเหลือพี่สาวสองพันก็มากนะหลายคนว่าสบายปากลำบากตูดแก่เนาะ <laughs> เอาลำไว้ก่อนนะเจ้าถ้ามันมาลำก็มากินเนาะเส้นนี่นะกีบใส่ปากกำกรอบเนาะแล้วไปปอ หอมแดงมันเปิ้ง กันเนาะเจ้าใส่น้ำตาลน้อยๆพี่สาวสองพันมักหวานนะโอ้พอไก่นะพอผักกาดดองนะพอมะนาวนะพอเลือดนะก้อนบัลเละบัลเล่นเปิงใจเอาโกนหน่อยแม่เลี้ยงโกนโกนต้องพอแล้วปืดขึ้นมาแล้วก็ก้อยปืดขึ้นมาแล้วโอ้ยน่ากินนี่กดใส่พริกนะโอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะอันเนี้ยเส้นข้าวซอยนะปกติพี่สาวสองพันจะบะมักเส้นแป๊บๆพี่นะจะมักเส้นใหม่เส้นสด อ่ะข้าวซอยเมืองฝางข้าวซอยที่อื่นที่พี่สาวกินเนี่ยเส้นมันจะเป็นเส้นสดแต่อันนี้รสชาติบอกได้เลยปกติข้าวซอยเส้นแป๊บเส้นแบนนี่นะพี่สาวจะมาสู้เท่าไหร่แต่เจ้านี้รสมากอ่ะ อืมอากินไม่เลี้ยงกินจิมลำก่อหีบปากหีบคอลำไม่เลี้ยง หีบดังๆโอ้โหอย่า
อร่อย
เอออร่อยแต่นอรำแต่น่ะนะรสอ่ะ มากินด้วยกันนะเจ้าข้าวซอยน่องไก่หรือไผ่ชอบเนื้อกับลูกชิ้นเนื้อเข้าใส่ก็ได้ไผ่ชอบเนื้อตุ๋นเอาก็เนื้อตุ๋นเข้าใส่ก็ได้ไผ่ชอบ ลูกชิ้นอะไรอย่างเอาใส่ได้นี่คือข้าวซอยของเมืองเจียงใหม่เนาะ
จ้า
เจียงใหม่นี่มันจะมีข้าวซอยนะที่ว่าขึ้นชื่อจริงๆนี่มันเป็นอาหารเหมือนกับว่าก๋วยเตี๋ยวแกงหรือว่าบะหมี่ใส่แกงยะกะนะเจ้าอยู่ที่คนชอบแล้วล่ะเนาะอ่าเจียงใหม่เมืองฝางฮ้องว่าข้าวซอย
แม่น
ข้าวซอย
นะเจ้า
ข้าวซอย
เจียงใหม่
ถ้าลำนี่ต้องอยู่ในซอยก่อนหรือว่าติดถนนหลวง
ข้าวซอย เจ้า จะอยู่ในซอยหรือติดถนนหลวงก็ฮ้องข้าวซอยเช่นเดียวกันนะเจ้ามาเนอะมากินด้วยกันบีบมะนาวแหละแม่เลี้ยงอุ้ยบีบมะนาวอุ้ยส้มจมลอมน้ำลายปุ๊อ๋อ
เชล เดี๋ยวพี่
น้ำลายปุ๊น้ำลายปุ๊
พี่สาวก็จะมีคำว่าเชลชวนชิมแต่นี่กระเทยเท่าชวนชิมเนาะ
เจ้า กระเทยเท่าชวนชิม <laughs> กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นบักเกียวเจ้าข้าวซอยไก่เจียงใหม่เจ้า